สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาลองทำตัว broadcast นะคะใน ไลน์ แอดเนาะหรือว่า LineOA นะคะก็การ broadcast คืออะไร การ broadcast นะคะก็คือก็คือการส่งข้อความนะคะให้กับนะคนที่อยู่ใน ไลน์ แอดพร้อมๆกันนะคะ วิธีการก็คือไปที่ ไลน์ ของเราค่ะ เข้ามาเลือกถ้ามีหลาย ไลน์ นะคะ เลือก ไลน์ ที่เราจะ broadcast นะคะสมมติจินเลือกในส่วนของ broadcast ของ ไลน์ Me Help นะคะ broadcast ก็ตรงแถบบาร์สีเขียวนี่นะคะ กดเข้าไป broadcast ข้อความ เวลาเข้ามาที่ broadcast ข้อความเนี่ยค่ะ ตรงคำว่าเพิ่มนะคะ ให้มาตรงนี้ พอจิ้มปุ๊บเราจะเห็นนะคะ เพิ่มแบบไหน เพิ่มแบบข้อความนะคะ หรือเพิ่มสติกเกอร์ เพิ่มรูปนะคะ เพิ่มคูปอง อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเซตในคอมนะคะ เพิ่ม rich message rich message คืออะไร rich message คือภาพเต็มหน้าจอใหญ่ๆอะค่ะ เดี๋ยวจินจะให้ดูตัวอย่างอีกทีนึงนะคะ rich video message คืออะไร เช่นกันค่ะ ถ้าคำว่า rich พวกนี้ค่ะ คือเต็มหน้าจอนะคะ วิดีโอที่เต็มหน้าจอนะคะ หรือว่าจะเป็นการสร้างหรือส่งวิดีโอ อันนี้ก็สามารถแนบคลิปได้ความยาวไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ แต่ว่าคลิปก็จะเล็กๆเนาะนะคะ เดี๋ยวจินให้ดูตัวอย่างเช่นกันนะ หรือจะส่งเป็นข้อความเสียงนะคะ แบบสอบถามหรือ card message card message rich message rich video message อันนี้เราจะต้องไปตั้งค่าโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ สามตัวนี้ แต่นี้วันนี้เรามาลองส่งในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าเป็นการ broadcast ที่สามารถทำด้วยมือถือได้เลยนะคะ นั่นคือการส่งข้อความปกตินะคะอ่าอย่างเช่นนะส่งข้อความเราก็แทรกข้อความเข้าไปเนี่ยค่ะอ่าแทรกข้อความเข้าไปเราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยว่าเราจะแทรกข้อความอะไรเข้าไปบอกข่าวสารให้ความรู้หรือว่าจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะนะคะ Hello อ่าสมมตินะคะ แบบนี้อ่ะซึ่งแต่ละครั้งที่เราส่งสามารถส่งได้เขาเรียกว่าสามบอลลูนบอลลูนละถ้าเป็นข้อความคือต่อบอลลูนก็คือหนึ่งช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่เกินห้าร้อยคำเห็นไหมคะตรงข้างล่างเนี่ยนะคะมุมซ้ายเออมุมขวาล่างตอนนี้เราสามารถทำได้สามบอลลูนบอลลูนก็คือเพิ่มได้อีกอ่ะเพิ่มรูปไหมอ่ะสมมติเพิ่มรูปเพิ่มรูปเราก็อัพรูปค่ะซึ่งรูปก็ต้องมีอยู่ในเครื่องนะคะเช่นเลือกรูปนะคะอ่ะอย่างจินเลือกรูปนี้อ่ะรูปหลวงพ่อมานะคะอ่ะนี่นี่คือบอลลูนที่สองนะคะอ่ะเพิ่มอะไรได้อีกอ่ะอาจจะเพิ่มเป็นวิดีโออ่ะนี่วิดีโอแบบแบบวิดีโอก็คือเอาเข้ามาได้เลยนะเลือกดูอ่ะสมมติจินเลือกเป็นวิดีโอวิดีโอนี้แล้วกันเนาะสั้นๆนะวิดีโอนี้อ่ะเสร็จสิ้นนะสมมตินะคะ อ่า นะคะ ฉะนั้นอันนี้คือครบเต็มแล้ว จะไม่สามารถมีตรงไหนให้ให้เพิ่มได้เลยเห็นไหมคะสามบอลลูนนี้หนึ่งบอลลูนตรงวิดีโอสองบอลลูนตรง ใบ แอดของสถาบันพลังจิตตานุภาพนะคะ แล้วก็หนึ่งข้อความ นี่คือเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรากดต่อไปก็คือ ลองไปกดดูก่อนเนาะนะคะ แต่ก่อนจะกดต่อไปเอออยากให้ดูตรงนี้ก่อนดูตัวอย่างเวลาที่ส่งไปข้างหน้าค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ Hello นะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหม ถ้าไม่โอเค เราก็กลับไปแก้ค่ะ กลับไปแก้ กลับไปเปลี่ยนรูป เปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเรากดต่อไปเลยค่ะ นะ พอกดต่อมาเนี่ยค่ะ มันจะมีข้างบนเห็นไหมคะ ตั้งเวลา broadcast อันนี้หมายความว่าตั้งเวลาได้ นะ ซึ่งปกติอ่ะ จินเองก็จะใช้เครื่องมือพวกนี้ค่ะ แต่ละแพลตฟอร์มในการช่วยตั้งโพสต์เอาไว้ให้นะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเตรียมคอนเทนต์ไว้แล้วเราก็ตั้งโพสต์นะ เวลาที่อย่างสมมติอย่างเพจเนี่ยค่ะ เจ็ดโมงเช้าก็โพสต์ให้จินทุกวันแหละ แต่ว่าไม่ได้เขียนเช้าต่อเช้านะ อาจจะมีบางเช้า แต่ว่าหลักๆจะให้ ให้เพจเป็นเครื่องมือหลังเพจแบบเนี้ยที่ตั้งเวลานะคะ เป็นคนโพสต์ให้เนี่ยค่ะ เราสามารถตั้งเวลานะ เนี่ยวันที่ เดือน นะคะ ปีพศ เอ่อ ปีคศนะคะ เวลาไหนที่จะให้โพสต์นะ พอเราได้แล้วปุ๊บนะคะ เราเลือกนะเรียบร้อย สมมติเราเลือก วันนี้วันอ่ะเลือกเป็นวันที่ยี่สิบเดือน เดือนกุมภานะคะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตอนแปดโมงอ่ะเราก็กดคำว่าตั้งค่า เนี่ยค่ะเห็นไหมยี่สิบเดือนสองนะ ตอนแปดโมงนะ เดือนเอ่อเดือนวันที่ยี่สิบเดือนกุมภานะคะ ตอนแปดโมงเดี๋ยวเขาก็จะโพสต์ของเขา พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ โพสต์ Vroom คืออะไร โพสต์ Vroom อ่ะไม่ได้แล้ว ถ้าเราตั้งใน broadcast Vroom ก็คือเป็นไทม์ไลน์ค่ะ ที่อยู่ข้างนอก เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเนาะ นะคะ อ่า โอเค ทีนี้ผู้รับเราสามารถเลือกให้รับทั้งหมด คือทั้งหมดก็คือทุกคนที่อยู่ในใน LineOA ของเรา มีร้อยคนก็รับพร้อมกันเลยละร้อยคน หรือเราจะระบุคุณสมบัติเราก็มาดูค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าจะสามารถระบุคุณสมบัติเมื่อมี target list ตั้งแต่ร้อยคนขึ้นไป คำว่า target list หนึ่งร้อย คนขึ้นไปก็คือมีคนที่อยู่ใน ไลน์ของเราอะค่ะ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ซึ่ง ไลน์เนี้ยเป็น ไลน์ที่จินใช้ขายอาหารเสริมนะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำตลาดแล้ว แล้วก็เป็นเมื่อนานมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งเวลา broadcast เราก็ กดเลยสีเขียวนะคะ อ่า กดไปเลยสีเขียว นะนะนะคะอ่าแต่ถ้าไม่ตั้งเวลาล่ะไม่ตั้งเวลาเอาเอานี้ออกนะคะพอเอาออกปุ๊บนะคะก็คือกดส่งข้อความนี้ก็จะส่งไปได้เลยค่ะ นะคะเช่นกันเราสามารถที่จะระบุคุณสมบัติของคนที่จะรับได้เช่นเราอาจจะตั้งค่าเป็นกลุ่มของนักเรียน ตั้งค่าเป็นกลุ่มของลูกค้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วอย่างตั้งค่าบางอย่างเราอยากบอกเฉพาะเฉพาะลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า เอ่อ กลุ่มนี้นะคะให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือเข้าไปเรียนฟรีนะหรืออะไรต่างๆหรือว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรเราสามารถตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกคุณสมบัติแล้วเราก็กดส่งก็จะมีแต่กลุ่มนั้นที่เห็นได้เงี้ยค่ะเนี่ยคือข้อดีของเขา นะคะโอเคนะเดี๋ยวลองนะคะวันนี้ลองทำดูแล้วส่งนะคะจินรออ่านอยู่นะนะคะ ไม่งงเนาะถ้างงหยุดคลิปแล้วก็รันกลับไปดูนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ